สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกระชัยระเบิด Official ครับบรรยากาศครับผมโอ้พี่น้องมาถ่าแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผม สอดแจ้งเด้อสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยพุ่นน่ะพากันกินข้าวกับหยังน่ะ
โอ้ยละยัง
โอ้เอาเอาพุ่นน่ะสอดแจ้งเด้ออากาศดีเนาะอากาศดี
ถ้าอยู่คนบ่ตก
โอ้ยบ่ตกมัน
เออยายมันตก
เข้าหนาวเหรอแม่
ตกบ่ได้
ตกไปห้องบอกมันตกตกอยู่บ้านข่อยคนข่อยย่านมันตกข่อยย่านมัน
บ่
บ่มาแต่เว้นบ่ได้สิบ่มีหม่องนั่ง
อ๋อ
เจือนข่อยก็เลยบอกมันไปตกอยู่บ้าน
โอ้พี่น้อง
ใครอยู่ฝน
พุ่นน่ะ
มาหลายอยู่ดอกแฟนคลับ
หลาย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 แฟนคลับหลายพุ่นน่ะ
เฒ่าไปล่ะ
ฮะ
เฒ่าไป
บ่ทันแล้วงานอยู่แม่บ่ทันแล้วเวียกอยู่เหลือจักหน่อยพุ่นละสวัสดีครับสวัสดีครับสอดแจ้งเด้อ
น่าจะสอดแจ้งอยู่ครับ
มาแต่ไสครับนี่
เอราวัณครับ
โหบ้านพ่อใหญ่แหลมพุ่นตัวนี้
ครับ ใกล้ ๆบ้านพ่อใหญ่แหลม
เอาเอา ม่วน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 โอ้ยอีผากน่ะมันเฮ็ดหยังนั่น
สวัสดีค่ะโอ้ยนั่นเดียวพอการพอการมาพอการพอการพอการที่ไหนเนาะมาทางไหนเนี่ยเอาอย่าเหยียบมันมาเหยียบอย่าเหยียบของมันเด้อยังไงอย่าเหยียบมันมันทำไมอ่ะอย่าเหยียบอ๋อเป็นมันจองสาไฟยี่พอมันจองยังไงเนาะโอ้มันจองสาไฟพยานสาเสียไม่ต้องมันยานสาเสีย
ถ่ายรูปน้ำได้จ้า
นั่นเห็นบ่ข่อยมาเขาถ่ายรูปพุ่นเด้
จ้า
เออมามา
น้ำกันก็ได้จ้าเอาไทยเนี่ย
กันน้ำกัน
ไทยเนี่ยมะ
ป้าป้าป้าน้ำกันยังไงมาว่าแม่
อ่ะหนึ่ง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 
มามาน้ำกัน
หนึ่งสอง
ธรรมดาตัวเนี้ยธรรมดาตัวเนี้ย
โอเค
อ่าขอบคุณ
เดี๋ยวเอาอันนี้พอมาแม่ธรรมดาเนาะว่า
ธรรมดาเนาะ ถ่ายหมดมื้อเลย
ทำไมเหมือนวะ
ขนาดบ่ได้เฮ็ดผมบ่ได้ใส่
เพราะว่าไม่ได้อันนี้อันนี้อันนี้ต้องตั้งโกค่ะตั้งโกขึ้น
เอามื้ออื่นไปไสมื้ออื่นไปไสนี่
มืออื่นไปเลยที่ไหนก่อนนาวังค่ะ
อ๋อไม่ไกล
ห่างจากนี่ประมาณสามสามสิบโลว่าไก่พอเอ้ยนี่พอมีงานมามืออื่นอ่ะ
อ๋อไม่ไกล บ่ก็สิไปนาวังนำกัน
เอาไปน้ำกันมาไปน้ำอะไรนอนน้ำไม่เด้อให้พวกมันนอนไม่ได้จ้าพ่อขาที่พ่อขา
มึงจะมาว่า
พ่อ
นำกูหลายวะ
พ่อครับพี่หันโตพี่ได้เปียงไม่ใช่
บ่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 มามาปาดพี่น้องฟังถามโอ้ยนางไก่เติบเนาะทั้งพี่เนาะ
มาบ่ทันเอิ้นแหม
มาบ่ทันมาบ่ทัน
บ่ทันเอิ้นที่บ้านไก่
มาแต่ไสแม่
มาจากอุดรค่ะ
ปาดอุดรแม่มาแต่ไส
ระวัง
โอ้หน้าว่าง
มื้ออื่นก็มีอยู่นะวังเนาะ
เออไปอีกบ่มื้ออื่น
ไป
มื้ออื่นก็ฟรีอีกได้มื้ออื่นมื้ออื่นก็ฟรีอีกเอ้าช่วงนี้เราเบิ่งแต่ของฟรี
แม่น
ปาดพุ่นน่ะอุ้ยห่าแดกดากหลายคักพุ่นน่ะโอ้วุ่นวายอนอัวแล้วนะครับผมอากาศดีอากาศดีอากาศดี สอดแจ้งเด้อสอดแจ้งเด้อ
จ้า
สอดแจ้งเด้อ
จ้า
เด็กน้อยนี่สินอนก่อนเด้อนี่บ่ได้นอนก่อนจ่ายค่าหมอลำเด้อ ฮะ
เอาไปนำได้เนี่ยเอาไปนำได้เนี่ย
ไปบ่
เอาไปนำได้
ไปมาไปขึ้นรถ เอาอย่า
ก็ได้มาก็ได้มาอันวง
มันบ่มีงานครับมื้อนี้
วงสองอยู่ได
มันบ่มีงานครับมื้อนี้ นี่นี่หมอนี่เอาไปเต้นนี่ไปบ่ ไปบ่ไปเต้นบ่ จักปีล่ะ
สิบห้า
ที่บาทครับ
เรียนหนังสือมันบ่
เรียนเรียนหนังสือ
อ๋อ ร้องเพลงเป็นบ่
บ่ค่อยครับบ่ค่อยครับ
มันเล่นกีฬา
เออเอาเอามักไผมักมัน พุ่นน่ะ พี่น้องเฮาโอ้ สวยงามมากครับ กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่
จ้า
กินกับหยัง
กินกับปิ้งหมู
สอดแจ้งเด้อมื้อนี้เด้อสอดแจ้งเด้อ พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเฮา การใช่ครับผม ฮะ
ต้นมาเหรอ
ผู้ใดเกาะ
ต้นต้นนะ
ต้นวิมลชัยบ่
จ้า
มามา อยู่หลังเวทีมา
ออกมาน่ะคือเพี้ยออกมา
บ่ ป้าดผู้สาวเสือแดงทีมนั่นไหมผู้น่ะ เขาบอกว่าสาวเสือแดงชอบแย่งผัวชาวบ้าน
อย่ามาเมาเลยค่ะ
เออ
ผิดแล้ว
ห้ามเมาเด้อไปสิกิ่งลงผุนเด้อ
โอ้ยก็ว่าสิเอาทั้งโลกอ้อยผู้เดียว
เออ สุดยอดเลย เอาอันนี้เขาเป็นแต่เลือดตนแท้
แต่ลูกหล่นบ่ยา
ปาด
อยู่ข้างลงยา
อุ้ยเดี๋ยว เอามันคือเป็นจังซี่
ลงให้ลง
พอดีพอดีพอดี เอามวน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 หมออยู่ดอกมองนี่ก็ได้ โอ้คนหลายครับ ผู้ใด
ว่ากันใช่เจ้าเห็นห้องทายอยู่วะ
เห็นแล้วเนาะ
เอ้าฟังว่าแท้
จะมากับไผแม่
โอ้ยบ้านเขาอยู่หน้าจวงนี่เนาะ อันนี้มันพม่าตาคุณอ่ะ
สอดแจ้งบ่
ปากส้มอันนี้
สอดแจ้งบ่
ฮะ
แจ้งบ่มื้อนี่
แจ้ง
แจ้งเนาะเออแจ้งแจ้ง
แจ้งแจ้ง
เขานอนนอนโหลดนอนโหลดเออ
อยากนอนก็นอนอยากนอน
ปาด แจ้งแจ้งแจ้ง ปาด
ยันยันจะมาล่ำบ่แจ้ง
โอ้ยบ่รับแจ้งแล้วเนาะมือเหล็กใกล้ๆนึง
ใช้มือน่ะ
หน้าว่าง
หน้าบ้าง
บ้านหน้าเรา ผู้ใด
บ่มีหยัง
ผู้ใดบ่พอใจกับนำไปเบิ่งอีก
บักอีกเก้าละ เพราะว่าเพราะว่า
พวงมานี ขอเสียงคนโสดหน่อย ขอขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อย ขอเสียงคนจะได้ผัวใหม่หน่อย <laughs> ขอเสียงคนอยากถูกหวยหน่อย พูดน่ะ เออ
พี่น้องครับ
มาหยังนี่มาหยังนี่ เอ้า เออเออ เออ
มาดาภูกระดึงโอ้มาดาภูกระดึงเลยแม่ปาด มาภูกระดึงมามานี้เลยบ่แม่
เนี่ยก็ กานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ยังแม่
มานำเพิ่นมานำหมอลำ
อีแต่เลิศไปเลยบอกกลับบ้านเมื่อนี้
เออไปไปนับกัน ไปเดี๋ยว ไปรถข่อยแล้วรถข่อยบ้าง รถตู้ข่อยไปผู้เดียว
เนี่ย
แม่มาจะใส่
เลย
มึงเลยบอกมากับไผ
ได้อยู่บ่หัน
อ๋อเพิ่นโอ้ยอีผากมึงเอ้ยเลียนแบบกูเนาะ
ต้องว่ากันเลยพี่น้องครับ
ขอเสียงสาวบริสุทธิ์หน่อย
โอ้บริสุทธิ์รุ่นนี้บริสุทธิ์
แท้เด้อแท้เด้อบริสุทธิ์
แม่
บริสุทธิ์เด้อ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์มาหลายปีแล้ว
บริสุทธิ์มาหลายปี
เพราะว่าเพราะว่าเป็นหยังหูบ่
เป็นปะฮะ
เพราะว่าเป็นหยังหูบ่
ไปยัง
ผัวค่อยบ่แข็ง
มาเบิ่งแต่หมอลำมาบ่ได้อยู่นำผัว
เออมาบอกแต่ว่าเราหัวโอ้ยมวนหลายมวนหลายห้าแดกดากเลย
มวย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 
มวนมวนมวน
อันนี้ขนาดหนาเวทีนะเนี่ยหนาเวที
ขนาดว่า
ขนาดไม่ได้ขึ้นเวทีนะนี่แม่มวน
แม่
เออ
มวน
เอามวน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 
โอเคค่ะ
มาวังนาวัง โอ้
มาเด้อมารับกินข้าว
เอาเลยเอาเลยแม่กินกันแม่ไม่ขอกินน้ำแดงอันหนึ่งหัน
ไปลำได้เมื่อคืนนี้คือมาเด้อแค่
เดี๋ยว ผู้ใด
เมื่อคืนนี้ลำได้คือคือมา
ผู้เรือ
เหลีย
โอ้หลังเรือ
น้องเหลียนิดนึง
อืม
ไปซาแฮะ
มันเก็บมันเก็บหลายของมันหลาย
เออ
กินบ่ใครน่ะ
บอครับ
ท่านว่าไปอยู่
เปิ้นบ่ให้กินไข่
ท่านว่าไปอยู่วงซ่องแล้วก็ วงซ่องไอ้ยายหมาอีกบ่
บ่มีงานมั้ย
วงซ่องนะ
มียี่สิบเอ็ด
อันบ่มาจังหวัดเลยเนี่ย
บอบอท่านมีครับผม
ว่าหาไม่ได้เบิ่งหนังหน้าวะ
ป๊าดพุ่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับอ๋อ เต้นนะฮะนะแม่เนาะ
เอามาเต้นโดยตรงเนาะมื้อนี้
สุดยอดอีเหลือ นี่ คนโสดเนี่ยเนี่ยเนี่ย สุดยอดเลย
จำได้อยู่บ่
ฮะ
ได้อยู่บ่
สุดยอดเลย โอ้คนน่ะพี่น้อง เจ้าน่ะก็เต็มหมดเลยนี่ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม